ท่ามกลางทัศนียภาพที่สวยงามและน่าอยู่ของเมืองน่าน มีหนึ่งศูนย์เรียนรู้หมู่บ้านต้นแบบปลอดการเผาที่ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องป้องกันปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ตั้งอยู่ที่บ้านผาขวาง ตำบลบ่อ อำเภอเมือง จังหวัดน่าน โดยมีผู้ใหญ่นครผาแก้วเป็นแกนนำหลักสำคัญในการดำเนินงาน
จากปัญหาที่ผ่านมาทางชุมชนได้ตระหนักนะครับในเรื่องของปัญหาในเรื่องของหมอกควันและไฟป่า และก็การจุดเผาในที่โล่งทางชุมชนนะครับได้ ตระหนักและก็หารือกันได้มาประชาคมกันในเรื่องของการส่งเสริมนะครับ เพื่อรณรงค์ในเรื่องของการปลอดการเผา ก็พอดีได้รับงบประมาณจากทสจจังหวัดน่านนะครับ ได้มาประสานและก็ให้งบสนับสนุนมาในเรื่องของหมู่บ้านปลอดการเผา คือเมื่อก่อนนะครับจะมีการเผาในเรื่องของ เผาวัชพืช แล้วก็เตรียมการก่อนทำการเพาะปลูกก็จะมีการแผ้วถางแล้วก็จุดไฟเผา แต่ตอนนี้นะครับบางบางอย่างเราก็รณรงค์ในเรื่องของเศษ วัชพืชมาทำเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพนะครับ แล้วก็ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อครับในเรื่องของ ทำแนวกันไฟแล้วก็เฝ้าระวังไฟป่า จากกิจกรรมที่ผ่านมานะครับก็ทางชุมชนหรือว่าทางชาวบ้านนะครับได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในเรื่องของการเข้าร่วมกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการตัดแนวกันไฟ ก็ทุกหลังคาเรือนจะไปทั้งหมดนะครับ
ด้วยกำลังที่หนักแน่นของผู้นำชุมชน ประกอบกับความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านในชุมชน ทำให้ศูนย์เรียนรู้หมู่บ้านต้นแบบปลอดการเผาชุมชน บ้านผาขวางแห่งนี้ ได้เป็นต้นแบบที่ดีให้กับหมู่บ้านอื่นๆ เป็นศูนย์แห่งแรกและแห่งเดียวประจำจังหวัดน่าน และเพื่อรักษาทัศนียภาพเมืองน่านให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ และมีอากาศที่บริสุทธิ์แบบนี้ต่อไป
หมู่บ้านปลอดการเผาบรรเทาโลกร้อนเฮ้